สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝันใครเข้ามาชมคลิปก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับกดกระดิ่งตัวบนให้ด้วย จุดที่ผมยืนอยู่นี้คือตลาดย้อนยุคนครชุมที่เมืองกำแพงเพชรครับณ ที่แห่งนี้เมื่อก่อนร้อยกว่าปี เคยรุ่งเรืองในการค้าขายมาแล้วครั้งหนึ่งก่อนที่จะ แปรสภาพเป็นตลาดเก่าเท่าที่เห็น สวัสดีครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไปตามฝัน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดเก่านครชุม เมืองกำแพงเพชรนะครับ อันนี้เป็นโรงหนัง เฉลิมนครเป็นโรงหนังเก่า ก็น่าจะประมาณนี้ น่าจะเป็นตลาดเก่า รักษาอาคารบ้านไม้ไว้ดีเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะพาเดินชมไปรอบๆนะครับว่าเป็นยังไง สำหรับแยกทางนี้ก็ไม่มีอะไรคงเป็นตลาดเก่าที่ มีการเคลื่อนย้ายไปตามยุคสมัยประมาณนั้น ก็น่าจะเดินต่อไปน่าจะเป็นแม่น้ำปิงประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะเดิน ทะลุตลาดสองด้านว่า ว่าเป็นยังไงนี่คือเขาโปรโมทว่าเป็นตลาดย้อนยุคนครชุมนะครับ ก็เป็นตลาดเก่าเมื่อสักครู่เท่าที่เห็นเหมือนกับโรงหนัง โรงหนังเก่าครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเที่ยวรอบๆว่าเป็นยังไง อันนี้เป็นแผนผังจุดที่ท่องเที่ยว ของ ตลาดนครชุมนะครับ อันนี้เป็นสภาพภาพรวมของตลาด ก็คนก็ไม่ได้ <laughs> ขอบคุณครับ ก็เป็นตลาดบ้านไม้เก่าบ้านเรือนเก่าที่เขาก็พยายามอนุรักษ์รักษาไว้ครับ แต่นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเข้ามาคงมีแต่คนในพื้นที่ประมาณนั้น ก็ลักษณะของอาคารที่ตลาดเขาก็ พยายามรักษาอาคารไม้ไว้ครับ แต่ละหลังผมเข้าใจว่าถ้าจะสร้างตึกจริงๆเขาก็มีเงินสร้างนะครับ แต่ดูเขาพยายามอนุรักษ์รักษาไว้เป็นอาคารพาณิชย์เรือนไม้ ก็ยังอยู่ เป็นอาคารบ้านไม้อยู่ เขาก็พยายามรักษาสภาพ ตลาดเก่าไว้เหมือนกัน ก็ในยุคหนึ่งช่วงหนึ่งก็เข้าใจว่า น่าจะเคยบูมน่าจะเคยรุ่งเรืองมาครับ จากเท่าที่ดู อ๋อผมก็มาผ่านประตูตรงนี้ ก็ถนนใหญ่ก็อยู่นี่เอง ก็เหมือนคนจะมาบูมด้านนี้ ก็เหมือนเป็นตลาด อันนี้จะไม่คงรักษาอาคารบ้านไม้ไว้เท่าไหร่และเป็นตึกปูน ประมาณนั้น แต่คนก็มาอยู่ด้านนี้ด้วยเป็นส่วนใหญ่ จากจุดนี้มาก็ คนก็มาบูมอยู่แถวนี้มีแผงลอยออกมาตั้งร้านยามเย็นก็เยอะ พอสมควรครับจะไม่เหมือนกับถนนเส้นโน้น แต่ทางนี้ก็มีบ้านไม้สลับปูนสลับแตกต่างกันไปแล้ว จากเดินหัวถนนมาอีกอีกด้านหนึ่งครับ ก็ มาประมาณนี้ที่จริงก็มีประตูทางเข้าทางด้านนี้ผมผมขับรถผ่านไป ไปทางวัดนครชุมนี่ผมจะกลับมาอีกด้านหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นเส้นเมนของตลาดเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจ จะเดินเข้าไปดู อันนี้น่าจะเป็นตลาดเก่าของนครชุมเลยเข้าใจว่านะเพราะเป็นอาคารไม้ครับเป็นไม้เก่าน่าจะเป็นตลาดเทศบาล เก่าจริงๆ ของตั้งแต่แรกก็น่าจะประมาณนั้น นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นของตลาดถนน นครชุม <laughs> ก็คงเป็นตลาดเก่าคู่ นี่มาน่าจะนานแล้วเพราะเป็นสังกะสีหรือไม้ที่ทำจาก ตลาดเสาก็เป็นไม้น่าจะเก่ากว่าก่อนปูนหรือ อิฐจะเข้ามาอยู่ครับผมถึงว่ามันอยู่ติดถนนพหลโยธินแล้วก็อยู่ฝั่งแม่น้ำเดินทะลุออกมาด้านนี้ก็เป็นฝั่งหนึ่งของตลาดนครชุมครับ เขาถึงพยายามอนุรักษ์รักษาไว้แต่คนรุ่นใหม่หรือการโยกย้าย ถิ่นหรือการเดินตลาดของคนรุ่นใหม่ก็แปรเปลี่ยนไป ต่างจากเดิมก็น่าจะประมาณนั้น เส้นนี้เขาก็เหมือนกับพยายามรักษาบ้าน เก่าตึกเก่าไว้เมื่อก่อนก็คงจะคนสัญจรพลุกพล่าน น่าจะมากอยู่พอสมควรดูการรักษา อาคารหรือตึกเก่าเขาไว้ นะครับ ก็เมื่อก่อนก็คงคนจะบูมเดินมาทางนี้ แถวนี้ด้วยแต่ตอนนี้ก็ เหมือนกับรกร้างไปตาม ระยะกาลเวลาน่าจะประมาณนั้น อันนี้เขาก็มีการจัดแสดงนิทรรศการ เบื้องหลังของตลาด ส่วนนี้ในอดีต เขาจะ จัดภาพแสดงไว้ ก็ น่าจะประมาณประเภทนี้ ถนนตลาดเปิดนครชุมกำแพง กำแพงเพชรครับ ดูจากตึกนี้ก็ยังเป็นตึกไม้บ้านไม้ที่เขาพยายามรักษาไว้ครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยวทั่วไทยเที่ยวไทยไปตามฝันไว้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งในภาพรวมของ ตลาดนครชุมครับ